ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม เรื่อง ตำนานวันสงกรานต์ โดยพระอาจารย์พรศักดิ์ ฐิตเมโธ วัดป่าศรีพระลานชัย บ้านตาเสือ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2565 ขอเชิญท่านทั้งหลาย รับชมรับฟังได้ ณ บัดนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ที่ทุกท่านก็เข้าวัด ถวายภัตตาหาร แล้วก็ฟังธรรมะ วันนี้ธรรมะก็คือวันสงกรานต์นั่นแหละ มาพูดถึงวันสงกรานต์ วันสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์เนี่ยมาจากคำภาษาสันสกฤต แปลว่า เป็นการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายจากไหนล่ะ เคลื่อนย้ายจากราศีมีน ไปสู่ราศีเมษ ราศีมีนก็คือมีนาคมนี่แหละ ราศีเมษก็คือเมษายน ก็จะวันสงกรานต์เป็นวันที่เคลื่อนย้าย สมัยแต่ก่อนนี่ของเรานี่ ก็จะมีประเพณีมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยนั่นแหละ ของเราเอามาจากไหน คือคนทั่วโลกเนี่ยส่วนมากก็จะมีอยู่ ส่วนมากจะเป็นทางเอเชียของเรา ประเพณีสงกรานต์เนี่ยจะมีทั้งประเทศไทย มีลาว มีเขมร มีพม่า มีเวียดนาม มีจีน มีศรีลังกา มีอินเดีย เนี่ย ก็จะมีวันสงกรานต์หมด ทุกที่นี่ก็จะเอาน้ำสาดกัน รดกัน มีประเทศอินเดียเนี่ยที่แปลก เอาสีสาดกัน เป็นสีฝุ่นเห็นไหม เป็นสีที่เป็นผงๆอ่ะนะ เอามาเจิม เอามาสาดกัน เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งสีฝุ่น มีทั้งน้ำก็มี ผสมกันก็ราดกัน ก็เป็นประเพณีของเขา ซึ่งมีมาแต่ดั้งเดิม นี่มันเป็นประเพณี และวัฒนธรรม ประเพณีก็คือ เราปฏิบัติกันมาโดย ยืนยาวยาวนาน ถ้าเป็นวัฒนธรรมก็คือเป็น ลักษณะความประพฤติ วัฒนธรรมจะมีอยู่สองอย่างคือวัฒนธรรมทางด้านวัตถุกับวัฒนธรรมด้านจิตใจ วัฒนธรรมประเพณีมันต่างกันนะประเพณีคือสืบกันมาปฏิบัติกันมาเรื่อยๆมาแต่วัฒนธรรมเนี่ยเป็นค่านิยมเป็นความนิยม อย่างเช่นวัฒนธรรมด้านวัตถุวัตถุก็เช่น สิ่งปลูกสร้าง หรือยานพาหนะเหมือนสิ่งปลูกสร้างสร้างเหมือนวัฒนธรรมตะวันตกอย่างเงี้ย รถเหมือนชาวตะวันตกอย่างเงี้ยนั่นคือวัตถุ ถ้าเป็นด้านจิตใจจิตใจก็คือด้านทางศาสนา ทางด้านศิลปะใช่ไหม ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องคำสอนอันนี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมด้านจิตใจ ตอนนี้มาพูดถึงวันสงกรานต์ของเรา วันสงกรานต์ของเรานี่ในบันทึกนี่เขามีบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ไล่เรื่อยมาเขาจะถือเอาวันแรม1ค่ำเดือน4เป็นวัน สงกรานต์แต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ เป็นวันเคลื่อนจากเดือนมีนาจนถึงเมษาตอนนี้วันขึ้นปีใหม่ของเราเนี่ยตั้งแต่ยุคนั้นนี่แต่ละวันจะไม่ตรงกัน จนมาถึงสมัยรัชกาลที่5มาเปลี่ยนใหม่ จากแรม1ค่ำเดือน4เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวันที่1เมษายน ของทุกปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2431 จนถึงปีพ.ศ. 2483 พอถึงตอนนี้แหละในสมัยรัชกาลที่5ใช้เรื่อยมา คือวันที่1เมษายน คือวันปีใหม่ เพราะว่าวันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของประเทศไทย พอถึง 2483 นี่ยุคจอมพลป.พิบูลสงครามก็เลยเปลี่ยน วันปีใหม่เปลี่ยนวันที่1มกราคมของทุกปี ส่วนเดือนเมษานี่เป็นวันสงกรานต์นี่ ก็มาเปลี่ยนเป็นวันที่13 13 14 15เป็นวันสงกรานต์จะไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้พอมาถึงยุคปัจจุบันนี่วันสงกรานต์ของเรานี่คือวันนี้วันที่13นี่แหละก็ถือว่า เป็นวันมหาสงกรานต์เขาจะสาดน้ำอะไรกันพวกนี้ตามประเพณีสมัยแต่ก่อนเขาไม่สาดนะเขาจะรดน้ำขออนุญาตแล้วก็รดน้ำรดน้ำโดยประเพณีอันดีงาม ก่อนที่เขาจะรดน้ำก็ต้องขออนุญาตก่อนเนี่ยเขาไม่ไปถึงสาดกันแบบ ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวอันนั้นคือ ประเพณีของเขาสมัยแต่ก่อนสมัยนี้มันไม่ใช่ อยากสาดก็สาดบางทีก็สาดมีทั้งโคลนมีทั้งน้ำแข็งมีทั้ง สารพัดที่ว่าจะสาดที่เขาจะแกล้งกันอ่ะมันเป็นประเพณีที่ไม่ดีงาม เพราะฉะนั้นประเพณีที่ดีงามของเราคือการรดน้ำอย่าง ทางเหนือเขาเรียกรดน้ำดำหัวเนี่ย รดน้ำก็คือการสรงน้ำให้อาบน้ำให้ดำหัวก็คือสระหัวให้นั่นแหละ สระหัวสมัย ก่อนๆของคนทางเหนือสระหัวก็จะมีพวกน้ำส้มปล่อยพวกน้ำใบมะกรูดอะไรเงี้ยนะ น้ำลูกมะกรูดเงี้ยก็เอามา ทำให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าน้ำดำหัว ส่วนที่วันที่13วันสงกรานต์มหาสงกรานต์นี่ตอนนี้พอมายุคปัจจุบันนี่ก็ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ในวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ พอวันที่14ก็ถือว่าเป็นวันเนาวันเนาเนาแปลว่าอยู่ คือวันครอบครัว ครอบครัวเราจะมารวมกัน พอวันที่15เป็นวันเถลิงศกก็คือวันเฉลิมฉลองเริ่มต้นของปีใหม่ เนี่ยทางรัฐบาลของเราเนี่ยก็ตั้งแบบนี้ นี่แหละก็คือประเพณีอันดีงาม เสร็จแล้วนี่ ในตำนานก็มี ตำนานก็จะเขียนไว้ ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพอยู่วัดโพก็จะมีบันทึกในตำนานเอาไว้อยู่ ว่า ตำนานวันสงกรานต์มันเป็นยังไง ตำนานของแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันแต่ของเราเนี่ยวัดโพเนี่ยเป็นวัดประจำของรัชกาลที่1นะก็มีบันทึกเอาไว้ก็จะมาเล่าให้ฟังตำนานวันสงกรานต์ก็คือว่า ในสมัยก่อนพระพุทธกาลก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้า ก็มีครอบครัวเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัวที่มั่งคั่ง ทรัพย์สมบัติเยอะแยะ แต่ไม่มีลูก ข้างบ้านนี่เป็นบ้านของคนขี้เมาแต่มีลูกชายหน้าตาดี เวลาพวกขี้เมาเนี่ยกินเหล้ากันก็จะมาแซวเศรษฐี ที่อยู่บ้านใกล้กัน ว่าเศรษฐีมีเงินซะเปล่ามีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่มีลูกตายไปแล้วใครจะสืบทอดมรดกใครจะสืบทอดสมบัติสมบัติก็จะตกเป็นของผู้อื่น นะ เมาอะนะ พอไม่เมาก็ดีๆเนี่ยพอเมาก็ชอบไปแขวะเศรษฐี ไม่รู้ว่าอิจฉาเศรษฐีหรือเปล่าตัวเองจนไงแต่มีลูกคนรวยเนี่ยรวยมีเงินแต่ไม่มีลูก ทางเศรษฐีก็น้อยเนื้อต่ำใจ ก็เคยไปถามอยู่บอกว่าทำไมถึงชอบมาแขวะนักหนา ทางขี้เมาก็บอกว่า ก็มันจริงไหมล่ะ แทนที่จะทำบุญทำทานมั่งคนที่ทำบุญทำทานเนี่ยเขา มีอุดมสมบูรณ์มีทั้งทรัพย์สมบัติมีทั้งผู้สืบทายาท เศรษฐีก็เลยได้คิด พอคิดเสร็จแล้วก็เลยคิดอยากที่จะทำบุญ ก็เอาเงินทองของเราเนี่ยไปทำพิธีบวงสรวงแต่ก่อนไม่มีพระพุทธเจ้าไง บวงสรวงไปทำพิธีอะไรต่างๆบูชาพระจันทร์บูชาพระอาทิตย์เนี่ยขอลูก ก็ทำมาเรื่อยๆ3 ปีก็ยังไม่ได้ผล จนแทบท้อ พอมาถึงวันสงกรานต์วันที่ แรม1 ค่ำ เดือน 4เนี่ยคือวันสงกรานต์ ก็เลยคิดอยากที่จะบวงสรวงขอลูก ก็เอาพวกข้าวพวก อะไรสาธารณูปโภคต่างๆนั่นแหละเอามาบูชาที่ต้นไทร ก็เอาข้าวสารเนี่ย ก่อนที่จะหุงก็ซาวน้ำล้างน้ำสะอาด7 ครั้งให้มันสะอาดที่สุด แล้วเอามาหุงเสร็จแล้วก็เอาพวกอาหารต่างๆเอามา บูชาต้นไทร ตอนนี้ลูกเทวดาต้นไทรนี่ก็เลยสงสาร เห็นมีความเพียรพยายามของเศรษฐีอยากมีลูกเหลือเกิน ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ท้าวสักกะไปเข้าท้าวสักกะก็คือพระอินทร์นั่นแหละ ก็บอกว่าเศรษฐีคนนี้นี่อยากมีบุตร ทำยังไงถึงจะมีบุตรได้ พระอินทร์ก็เลยถามเทพบุตรทั้งหลายว่าใครที่จะอยากมาเกิดมาสร้างบุญสร้างบารมีให้กับเศรษฐี ก็มีเทพบุตร ตนหนึ่งชื่อธรรมบาล ก็สงสารบอกว่าเดี๋ยวจะไปโปรดเอง ท้าวสักกะก็เลยให้จุติมาเกิดอยู่ที่ ครรภ์ของภรรยาเศรษฐี พอเกิดเสร็จแล้วนี่เศรษฐีดีใจ เป็นผู้ชาย สืบทายาทตั้งชื่อว่าธรรมบาล พอโตขึ้นมานี่7 ขวบ7 ขวบนี่เป็นเด็กที่ฉลาดมาก เรียนรู้เรื่อง ไตรเพทสมัยแต่ก่อนพราหมณ์จะเรียนเรื่องไตรเพท จบทุกแขนงเลยไตรเพท แล้วก็มีความรู้แตกฉานด้านต่างๆรวมถึงภาษาสัตว์ด้วยยิ่งภาษานกนี่เวลานกคุยกันพูดกันนี่จะฟังออกว่าเขาคุยอะไรกัน เนี่ยเป็นเทพบุตรจุติลงมาคนไหนที่ว่าฉลาดเฉลียวนี่มีเชื้อสายของเทพบุตรเทพธิดาอยู่เด้อนี่ เสร็จแล้ว เศรษฐีนี่ภูมิใจตอนนี้ธรรมบาลนี่อายุ7 ขวบย่าง8 ขวบเวลาใครมีปัญหาอะไรแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านได้ทั้งหมด ใครมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรมีปัญหาอะไรมาปรึกษาธรรมบาล ธรรมบาลก็แก้ไขได้ทุกเรื่อง สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาบูชาพระพรหม พระพรหมจะมีท้าวกบิลพรหมอยู่ตนหนึ่ง สมัยแต่ก่อนก็มีแต่คนที่สักการะบูชาเอ่ยถึงแต่ท้าวกบิลพรหม ตอนนี้พอมีธรรมบาลเกิดขึ้นมาไม่บูชาละเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยก็คุยกับพรหมไม่ได้คุยกับธรรมบาลได้ ใช่ไหมล่ะไปบูชาไปสักการะนี่คุยไม่ได้นี่แก้ไขปัญหาก็ไม่ได้ก็เลยเลิกสักการะ ก็เลยมาสักการะธรรมบาลผู้เป็นเด็กน้อยลูกชายเศรษฐี ก็เป็นที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วแคว้นทั่วเมืองนั่นแหละ ตอนนี้ท้าวกบิลพรหมเนี่ยแต่ก่อนก็มีแต่คนเขาสักการะเขาเอ่ยถึงตอนนี้ไม่เอ่ยถึงเลย ก็มีความสงสัยว่า ทำไมความศรัทธาของ ประชาชนชาวเมืองทั้งหลายถึงเสื่อมไป ก็เลยลงมาดู ก็รู้ว่า ธรรมบาลนี่เป็นคนที่เทียบรัศมีของตนเนี่ย ทำให้ตนนี่หมดความเชื่อถือ ก็เลยอยากทดสอบปัญญา ว่า ถ้าปัญญาใครดีกว่าเนี่ยก็ยกให้คนนั้นไปนะ แบบเสือสองตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นพรหมยังไงเนาะก็น่าจะมีความเมตตากรุณาเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตำนานเรื่องของ ท้าวกบิลพรหม ก็เลย มาหาธรรมบาล ตอนนี้ธรรมบาล พอมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นเศรษฐีดีใจนะก็สร้างปราสาทให้ปราสาท7ชั้น อยู่ข้างต้นไทรนั่นแหละก็อาศัยอยู่นั่นตลอด ตอนนี้ท้าวกบิลพรหมก็เลยลงมาหาธรรมบาล ก็เลยบอกว่าเราคือท้าวกบิลพรหม ผู้มีปัญญา เจ้าก็มีปัญญาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทายปัญหาเนี่ย ทายปัญหากันแล้วเนี่ยถ้าใครแพ้ คนนั้นต้องเอาศีรษะมาบูชาคนนั้น ถ้าเราชนะ ท่านต้องเอาศีรษะมาบูชาเรา ถ้าเราแพ้เราจะเอาศีรษะเรา บูชาท่าน นั่นคือเอาศีรษะมาเป็นเดิมพัน เพราะฉะนั้นการท้าประลองนี้ห้ามปฏิเสธ ถ้าท่านปฏิเสธเราก็จะเอาศีรษะท่านมาทันที ธรรมบาลก็เลยจำใจต้องยอมรับว่าเราต้องสู้ด้วยปัญญา ยอมรับโดยปริยาย ธรรมบาลก็เลยถามท้าวกบิลพรหมว่า แล้วท่านจะทดสอบปัญญาเราอย่างไร ท้าวกบิลพรหมก็เลยบอกว่าเรามีอยู่3ปัญหา ให้ท่านตอบมาถ้าตอบได้เราจะเอาศีรษะนี้บูชาท่าน ถ้าท่านตอบไม่ได้ท่านต้องเอาศีรษะมาบูชาเรา ธรรมบาลก็บอกอ้าวขอให้ท่านถามมาเลย ข้อที่1 ตอนเช้าเนี่ย ราศีอยู่ที่ไหน ข้อที่สองเนี่ยตอนเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน ตอนค่ำราศีอยู่ที่ไหน ตอนนี้เอานะตอบทีนี้ <laughs> ถ้าตอบไม่ได้เอาศีรษะมาบูชาเนอะ
เช้าอยู่ที่หน้ากลางวันอยู่ที่อกแล้วก็กลางคืนอยู่ที่เท้า
<laughs> น่าเพราะฉะนั้นนี่ อาจารย์เสน่ห์จิตตอบได้ท้าวกบิลพรหมต้องเอาศีรษะมาบูชา ตอนนั้นธรรมบาลตอบไม่ได้ก็เลยขอเวลา7วัน พอขอเวลา7วันนี่ก็คิดอยู่ว่าคำตอบมันคืออะไรไปเปิดตำราดูในไตรเพท ไม่มีอยู่ในตำรา ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาคำตอบมาตอบได้ยังไง ถ้าได้ยินอาจารย์เสน่ห์จิตพูดก็น่าจะตอบได้อยู่เผอิญไม่ได้ยิน ก็เลย คิดหาคำตอบ6วันก็ยังไม่ได้ ก็เลยว่าทำยังไงชีวิตเราถึงจะรอดได้ เราต้องหนีไป คิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าหนีท้าวกบิลพรหมคงหนีไปไม่รอดนะแต่ในใจคิดที่จะหนีให้ไกลที่สุดนั่นแหละ ก็เลยเตรียมตัวเนี่ย เก็บของแล้วหนีเลยเอาที่ทำได้คิดว่าท้าวกบิลพรหมตามไม่เจอนะพูดง่ายๆเดินทางไปไกลจนเข้าป่า พอเข้าป่าเสร็จแล้วมันมีดงต้นตาลอยู่ ก็เลยไปนอนพัก พอนอนพักเสร็จแล้ว เหนื่อยก็เลยนั่งพัก ไอ้บนต้นตาลนะมีรังของนกอินทรีอยู่ นกอินทรีนี่ คุยกัน ธรรมบาลได้ยินนกคุยกันก็ฟังออกไงเพราะมีความรู้ความสามารถ ว่าเราฟังภาษานกออก ได้ยินนกอินทรีผัวเมียคุยกัน เมียก็ถามผัวบอกว่า พรุ่งนี้นี่เราจะไปหาอาหารที่ไหนดี ไปหาเนื้อที่ไหนกินดี เจ้านกตัวผู้ก็บอกว่า ไม่ต้องไปหาหรอกพรุ่งนี้ เราจะได้ไปกินเนื้อของธรรมบาล นกตัวเมียก็บอกว่าเอ้าไปกินเนื้อธรรมบาลมันคืออะไรจะไปกินเนื้อ มนุษย์เหรอว่าใช่ ก็ธรรมบาลกับ
ท้าวกบิลพรหม
ทายปัญหากัน ใครที่ว่าแพ้ก็จะเอาศีรษะนั้นเป็นบูชา พอตัดหัวแล้วธรรมบาลแพ้แน่ๆเพราะไม่รู้คำตอบ ฝ่ายเมียก็เลยถามเจ้าตัวผู้บอกว่า แล้วท่านรู้คำตอบไหมรู้ทำไมจะไม่รู้ เมียก็ถามว่าแล้วคำตอบเป็นยังไงเหรอ เอา ที่ถามว่า ท้าวกบิลพรหมเนี่ยก็ถามว่า ราศี ตอนเช้าอยู่ที่ไหน เนี่ยเรารู้จักราศีราศีก็คือลักษณะของผู้มีความสง่างามอย่างเงี้ยลักษณะของผู้มีลักษณะดีลักษณะผู้มีความสง่างามลักษณะตัวนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีตอนเช้าอยู่ที่ไหน ฝ่ายผัวก็บอกก็อยู่ที่หน้าไง คนเราตื่นมาต้องล้างหน้าคนไหนไม่ล้างหน้าหน้าตามอมแมมมันจะมีราศีที่ไหนเล่านะ ฝ่ายเมียว่าเออใช่เนาะถูกต้องอ้าวแล้วตอนเที่ยงอ่ะ ตอนเที่ยงราศีอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่หน้าอกเรานี่แหละ หน้าอกเวลาเราทำงานทำการทำนู่นทำนี่ ร่างกายเราก็มีกลิ่นตัวกลิ่นอะไรที่มันไม่สะอาดเราเอาน้ำลูบหน้าอกใส่ประพรมน้ำหอมเข้า มันก็เป็นที่สง่างามมันก็มีราศีเดินผ่านใครก็ไม่เป็นที่น่ารังเกียจนะ แล้วตอนค่ำอ่ะ ก็ราศีอยู่ที่เท้าไงพอกลับบ้านเสร็จแล้วถ้าเราไม่ล้างเท้าไอ้คนนั้นก็หมดราศีแล้วเป็นคนที่สกปรกไม่รักความสะอาด เอาคำตอบแค่นี้เองทำไมธรรมบาลถึงตอบไม่ได้บอกไม่รู้แหละวันที่6แล้วพรุ่งนี้วันที่7นะ เผอิญธรรมบาลนอนอยู่ใต้ต้นตาลนั่นเองได้ยิน ได้รับคำตอบละ กลับเท่านั้นแล้วกลับปราสาทเจ้าของ พอวันที่7พระพรหมก็มาละ
พอดี
ก็มาถามคำตอบ ธรรมบาลก็ตอบได้แล้วตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้า อธิบายตามที่พูดนั่นแหละ ตอนเที่ยงก็อยู่ที่หน้าอก ตอนเย็นอยู่ที่เท้าน่า ตัวเองเลยแพ้ก็เลยว่าเอ้าเราทำตามสัญญาเรามีธิดาอยู่7คน เดี๋ยวจะเรียกธิดามาก็เรียกมา7คนก็บอกว่า ให้เอาศีรษะเรานี่บูชา แต่ถ้าเอาศีรษะไปแล้วจะไปวางไว้บนดินนะวางไว้บนดินแล้วจะเกิดอาเพศแผ่นดินจะแห้งแล้ง ทำให้ทุกคนเดือดร้อนเอาไว้บนอากาศฝนก็จะไม่ตกตามต้องฤดูกาล ถ้าไว้ในน้ำทะเลเนี่ยทะเลก็จะแห้งขอดอันตรายเพราะฉะนั้นเอาศีรษะเราวางไว้บนพานเอาไว้ที่เขาไกรลาสไว้ในถ้ำเขาไกรลาสแล้วทุกปี เอาศีรษะเราเนี่ยเอามา แห่รอบเขาไกรลาส ทุก60นาทีเนี่ย แค่นี้เป็นการบูชาของเรา ให้ธิดาทั้ง7คนเนี่ยวนเวียนนะ7คนก็คือ7วันนั่นแหละที่เรา ทำพิธีเนี่ยพิธีนางสงกรานต์นั่นแหละว่าจะ เรียกว่าไป ทำพิธีเจอใครวันไหนก็จะมีเป็นวัน นะนี่ก็คือตำนานของ วันสงกรานต์เนี่ยเราก็พูดโดย สังเขปไม่ได้พูดรายละเอียดเท่าไหร่เดี๋ยวพูดถึง ทั้ง7คนอีกมันก็จะยาวอ่ะเนาะเอาเป็นว่าเรารู้จักตำนานเอาพอเราเข้าใจก็พอเพราะฉะนั้นวันสงกรานต์นี่เราทำไว้เพื่ออะไร หนึ่งเพื่อความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พอถึงบ้านถึงอะไรก็แล้วก็ทำบุญอุทิศหรือตอนที่พระสวดนี่ก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เราก็เอาพวก อะไรล่ะพวกที่เราสักการะบูชาเช่นดอกไม้น้ำอบน้ำหอมเนี่ยดอกไม้ก็มา ใส่มือเป็นพวงมะลิพวง มาลัยอย่างเงี้ยเป็นพวกมะลิหรือดอกไม้หอมๆเอาน้ำอบน้ำหอมมาลด มือลดเท้าหรือประพรมให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้พร อย่างนี้ ส่วนพอเราเข้าวัดแล้วนี่ก็จะมีการพิธีสรงน้ำพระคือพระพุทธรูปนี่แหละที่เอาไปตั้งนี่แหละ แล้วก็พระสงฆ์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้ก็ทำเหมือนประเพณีที่เขาทำทั่วไป เดี๋ยว พอ เสร็จนี้พอเรารับประทานอาหารทาง พระอาจารย์รับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยทุกท่านก็รับประทานอาหาร พอรับประทานเสร็จปุ๊บ พร้อมๆกันเราก็มาทำพิธีสรงน้ำพระพอสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็ สรงน้ำพระสงฆ์ไล่มาแล้วก็อี้ครั้งนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่ง ก็สลับกันนั่งก็ได้เราก็ให้ศีลให้พรไม่ต้องให้ศีลให้พรอย่างเดียว <laughs> เป็นว่าวันนี้ก็ว่าเรามาสร้างคุณงามความดีเพื่อสืบทอด ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ให้ทุกคนนี่ มีจิตใจที่ดีงามให้ทุกคนเป็นคนดี ให้เราทำในสิ่งที่ดีนะเข้าวัดเราก็ทำสิ่งที่ดีทำดีถูกดีนั้นมีค่าทำดีถูกเวลาค่ามหันต์ทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ทำดีด้วยความมันนั่นแหละดี อยากเห็นทุกคนเป็นคนดี อยากเห็นมิตรไมตรีอันสดใส อยากเห็นความรักความเข้าใจ อยากเห็นท่านทั้งหลายเข้ามาวัดป่าศรีพระลานชัยได้เป็นคนดี ขออำนวยพร อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ทุกท่านมีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี สามารถปฏิบัติภาระหน้าที่สร้างบุญบารมีธรรมสัมฤทธิ์ผล ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีกาล จงทุกทุกท่านเทอญ